รวมถึงเมื่อวานนี้ก็มีสื่อไปเนี่ยนะไปการันตียกนิ้วให้ด้วยนะ
อืม
<laughs> อ่ะก็ถูกวิจารณ์กันไปพอสมควรวันนี้ช่วงเช้าผู้สื่อข่าวก็เลยไปแซวคุณภูมิธรรม
ค่ะ
ท้องเสียไหมคะเมื่อวานไปกินข้าวสิบปีคุณภูมิธรรมบอกสบายนะท้องไม่เสีย โดยเล็งจะประมูลให้จบในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วก็ช้าสุดไม่เกินมิถุนายนแล้วก็วอนว่าอย่าใช้จินตนาการว่าจะโยงถึงการกลับมาของนะฮะนางสาวยิ่งลักษณ์ครับ วันนี้คุณภูมิธรรมนะครับรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ให้สัมภาษณ์กรณีที่เมื่อวานเนี่ยพาสื่อไปนะรวมถึงผู้ส่งออกไปที่สุรินทร์ไปตรวจสอบนะครับข้าว ที่เก็บมาตั้งแต่สมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งผู้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามหยอกๆว่าหลังจากทดลองรับประทานเนี่ยท้องเสียหรือเปล่า คุณภูมิธรรมตอบทันทีว่าโอ้ยไม่เสีย สบายมาก เป็นการตรวจคุณภาพข้าวนะชิมแล้วไม่มีกลิ่นหืนเลยนะฮะอาจจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะข้าวหอมมะลิใช่ไหม
ค่ะใช่
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย คุณภูมิธรรมบอกว่า ไม่มีความรู้ว่าจะกินไม่ได้ความหอมอาจจะลดลง
เออ ค่ะ
นะไม่เหมือนข้าวใหม่แต่ความนุ่มนวลเนี่ยนะ ไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นหลังจากตรวจสอบผู้ประมูลก็สามารถไปหาโรงสีปรับปรุงคุณภาพข้าวให้ดีเมื่อวานผู้ว่าสุรินทร์ก็ไปทานด้วยกันอธิบดีกรมการค้าภายในก็ไป แล้วก็เปิดโอกาสให้สื่อไป รับประทานด้วย ตนยังได้เข้าไปตรวจสอบกองข้าวเพื่อไม่ให้มีการจินตนาการไป ว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้ไม่อยากให้เอาจินตนาการชี้นำความจริง เราพยายามทำให้เรื่องต่างๆจบลงด้วยดีนำเงินกลับเข้าประเทศอย่างน้อยถ้าประมูลได้ ราคากลาง สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทก็จะมีรายได้เข้ามา สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท ส่วนการดำเนินการจะส่งผลต่อการรื้อฟื้นคดีโครงการจำนำข้าวหรือเปล่าคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่เป้าหมายเมื่อวานที่ไปชิมเนี่ยนะ
อืม
ตนเนี่ยมีหน้าที่ขนข้าวในคลังไปขายดีกว่าปล่อยให้เน่า ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบถ้าปล่อยไปก็ถึงขั้นขายไม่ได้แล้วตอนแรกก็ไม่มั่นใจ จนไปได้ดูแล้วก็ลองหุงมาชิมเนี่ยก็รู้สึกว่าอร่อยคือเมื่อวานนี้ให้สื่อไปชี้เลยนะจะเอากระสอบไหน
<chuckles> ค่ะ
นะฮะ ก็รู้สึกว่าอร่อยไม่มีปัญหาอะไรอยากให้เรื่องนี้นะปิดตำนานไปเสียที
อืม
คดีจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ภารกิจของตนใครมีส่วนเกี่ยวข้องก็ว่าไปส่วนโรงเก็บข้าวเมื่อเคลียร์เรียบร้อยก็จะได้เงินประกันคืนซึ่งเขาควรจะได้รับสิทธินั้น คุณภูมิธรรมบอกว่าสำหรับผู้ส่งออกรายใหญ่สองรายก็คือนครหลวงและก็ธนสรรรวมถึงอีกหลายรายในสุรินทร์ก็ได้มาร่วมตรวจสอบมองว่าการนำข้าวไปปรับอีกหน่อยก็สามารถขายตลาดนะฮะให้กับตลาดข้าวเก่าในทวีปแอฟริกาได้ โดยตนไม่ได้ไปบังคับนะใครทานก็ได้ไม่อยากทานก็ไม่เป็นไร ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ตนไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่าสิ่งที่ควรทำและหากที่ประชุมครม.วันนี้หารือกันจนเสร็จสิ้นตนก็จะเร่งดำเนินการประมูลในเดือนพฤษภาคมอย่างช้าไม่เกินมิถุนายนอยากให้มันจบจะได้ทำเรื่องอื่นต่อไม่อยากให้เกิดดราม่าเอาจินตนาการมาชี้นำ ควรจะหาข้อยุติไปเพราะว่าดูแล้วเม็ดข้าวสวยงามสีของข้าวมีปัญหาจริงฝุ่นมีปัญหาจริงก็ต้องไปซาวข้าว ซึ่งเอาจริงก็ไม่เกินสิบห้าครั้งนะฮะ ก็เขานับได้สิบห้าครั้งก็คือไม่เกินนี้แหละเต็มที่
กว่าจะขาวใช่ไหม
<laughs> กว่าจะ กว่าจะไม่รู้
กว่ากว่ากว่าที่ข้าวจะไม่เหลือวิตามินอะไรเลยอะซาวขนาดนั้น
กว่าจะกล้ากิน ก็เป็นเรื่องปกติการหุงข้าวเนี่ยมันก็ต้องซาวใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อย่าไปทำให้เกิดความน่ากลัวสิ ส่วนที่มีการเชื่อมโยงการเคลียร์ข้าวออกจากโกดังกับกระแสการเดินทางกลับประเทศของนางสาวยิ่งลักษณ์ คุณภูมิธรรมบอกว่าอันนี้คือจินตนาการชี้นำความจริงและ ซึ่งยังไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรคุณยิ่งลักษณ์จะกลับหรือไม่ไม่เกี่ยวกัน ตนในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์ดูแลก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ค้างกระบวนการจากนี้ก็เป็นเรื่องแต่ละคนที่เกี่ยวข้องใครจะฟ้องอะไรจะชนะอะไรไปว่ากัน ผมทำตรงนี้พิสูจน์ความจริง ให้ศาลรับรองว่าทุกอย่างจะจบใครยังข้องใจก็ว่ามาตอนเขาจะขายใครใครทานได้ใครทานไม่ได้ก็เชิญผมไปทานร่วมกันได้ผมก็ยินดี ทำให้วันนี้เนี่ยนะครับ ทางคุณราเมศรัตนชเวงครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาบอกเลยถ้าอย่างนั้นครับท่าน ลองหุงข้าวเก่าสิบปีให้ครม.กินครับแล้วก็มีเงื่อนไขนะอย่าซาวเกินสามน้ำด้วย เพราะเมื่อวานซาวไปสิบห้าน้ำคุณราเมศรัตนชเวงครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ พูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้เลยที่นายภูมิธรรมเนี่ยออกมาโชว์กินข้าวสิบปีแล้วก็ยืนยัน ว่ายังกินได้เนี่ยโดยบอกว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครขัดข้อง ถ้าข้าวที่เก็บไว้ในโกดังยังมีคุณภาพก็สามารถบริโภคหุงได้กินได้ แต่ดูจากข้อเท็จจริงแล้วเจ้าหน้าที่นำข้าวสารไปเตรียมการก่อนหุง การซาวสิบสามถึงสิบห้าน้ำเนี่ย <laughs> น้ำซาวข้าวมีมอดลอยมาจำนวนมากเลย
เอาย้อนกลับเดี๋ยวเอาเอาภาพเอาภาพมาเอาภาพ
ฮะ อันนั้นไม่ไม่แน่ใจไอ้ภาพที่เราถ่ายมานี่เป็นน้ำที่เท่าไหร่แล้วนะ
เอาดูสิ ค่ะแล้วเอาดู
ไอ้แต่น้ำแรกๆเนี่ย
อะไรดำๆลอยอยู่เอาไปดูไปดูย้อนกลับไปเดี๋ยวทีมงานกลับไป
อ่าใช่ไหมใช่ไหมมีไหมมีไหมอ่ะเดี๋ยวน้อง วนภาพมาให้ดูว่าเจ้าหน้าที่เขาซาวกันสิบห้าน้ำเนี่ยนะ
เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ก็ว่าจะพูดอยู่แล้วนะคะว่าซาวยังไงเนี่ยลอยมาเป็นจุดๆดำ
อ่ะ อ่ะ มันมีมอด
น้อง เนี่ย
มันมีมอดคือลมขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังมีมอด
เนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย ดูอ่ะดูดู
อันนี้ต้องอย่าให้สับสนว่าเอ๊ะนี่เราซาวมากี่น้ำแล้ว ต้องเขียนกะละมังให้ชัดเจนเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
อ่ะดูให้ชัดดูให้ชัด
จะมีเห็นไหมเห็นมีลักษณะเป็นจุดเล็กๆสีดำๆอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
คุณราเมศเขาก็เห็นเขาบอกว่าอ้าวน้ำซาวข้าวเนี่ยมีมอดลอย แสดงให้เห็นว่าข้าวไม่ได้คุณภาพอย่างแท้จริง นายภูมิธรรมควรเอาข้าวในโกดัง ไปหุงให้รัฐมนตรีกินกันทั้งคณะทุกวันอังคาร
ครัวครม.
เออที่มีการประชุมครม.ด้วย
ค่ะ
แต่ต้องแนะนำแม่บ้านนะ ที่หุงข้าวเนี่ยไม่อยากให้ซาวน้ำหลายครั้ง เพราะว่าโอ้ยซาวขนาดเนี้ยถ้ามากเกินกว่าสามครั้งเนี่ย นะ ปกติพี่จิต หุงข้าวใช่ไหมฮะพี่จิซาวกี่น้ำฮะ
ค่ะ ค่ะ สองน้ำก็พอแล้ว จะไปซาวอะไรเยอะแยะเออ
เออนะบางท่านในน้ำเดียว
ค่ะ
นะเพราะว่าเอาข้าวสมัยนี้เขาก็มีกระบวนการขั้นตอนการผลิ่ตไม่มีมอดในถุงให้เราเห็นเลยนะ
ใช ค่ะค่ะ
นะฮะ คุณราเมศบอกว่าถ้าซาวเกินสามน้ำก็จะสูญเสียนะคุณค่าทางอาหารและกลิ่นหอมในข้าว
ค่ะ
ซึ่งถ้าเอามาให้ครม.กินเนี่ยก็จะได้สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วย โดยคุณราเมศบอกว่ากระบวนการตรวจคุณภาพของข้าวว่าสามารถบริโภคได้หรือไม่ก็มีกระบวนการหลักอยู่หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยกันเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าบริโภคได้แน่ เพราะถ้าหากข้าวที่ไม่มีคุณภาพหลุดออกไปประชาชนผู้บริโภคคือผู้รับกรรมอีก
อืม
การตักข้าวใส่ปากโชว์ของรองนายกเนี่ย คือมันยังไม่มีอะไรมาเป็นมาตรฐานวัดคุณภาพของข้าวนะ
อืม อืม
และภาพมันฟ้องเนี่ย ว่าแม้แต่ตัวรองนายกเองก็ไม่มีความกล้าเต็มร้อยนะ เพราะอะไร เพราะท่านเมื่อวานนี่ท่านเน้นกับนะท่านไม่ได้เน้นข้าว นะฮะ
คุณราเมศนี่ละเอียดเนาะ
เออคุณราเมศนี่ดูคลิปละเอียดมากนะครับเนี่ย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 เพราะว่าเมื่อวานนี้เรารายงานแล้วว่ามีกระเพราไก่
ละเอียดเนาะ โอ้ เออ เออ
แล้วก็มีไข่เจียวถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะเออคุณราเมศบอกว่าเอ๊ะท่านเน้นกับนะ มีไม่ได้เน้นข้าวมีคนฝากถาม
เออ
ช้อนซื้อที่ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตักติดแต่กับเนี่ยไม่ค่อยติดข้าว
<laughs> อ๋อ
ช้อนยี่ห้ออะไร <laughs> ท่านปาดเหงื่อก่อนตัดปาดเหงื่อกันกินได้จริงหรือนะฮะ
ทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
เออ และอีกอย่างเนี่ยท่านรองนายกเนี่ย ประสงค์จะสื่อสารคือโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งการมากินข้าวโชว์ก็เช่นกัน มันก็ไม่สามารถมาลบล้างเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาในคดีทุจริตจำนำข้าวได้แม้แต่บรรทัดเดียวครับอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะจริงๆมีอีกหลายท่านนะแต่ว่าเวลาหมดแล้วนะแล้วก็โอ้โหนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่ะถามท่านผู้ชมท่านผู้ชมกล้าไหม
โครงการ เอ่อ คุณผู้ชมกล้า กล้าที่จะกินข้าวไหม
ใช่
แล้วก็โครงการนี้เนี่ยมีคนหนีคดี โครงการนี้ติดคุก
อืม
อ่า นะ จากโครงการรับจำนำข้าวนะคะ
เรื่องของไม่มี จี ทู จี หรือว่ารัฐต่อรัฐที่แท้จริงนี่แหละ
อืม